สวัสดีค่ะทุกคน1นาทีสาระน่ารู้กับอุ๊ประกันภัยรถยนต์นะคะ วันนี้อุ๊มีหนึ่งคำถามมาถามเพื่อนๆ และผู้เอาประกันนะคะ ว่าประกันชั้น 2 สามารถเคลมแบบไม่มีคู่กรณีได้หรือเปล่านะคะ ทุกคนคะหยุดคลิปแล้วสามารถตอบคอมเมนต์ดูว่าเรามีความเข้าใจในแบบประกันที่เราซื้อมากน้อยแค่ไหนได้นะคะ มาร่วมสนุกกันนะคะ เอาอูถือว่าทุกคนตอบคอมเมนต์อูแล้วนะคะ มาฟังกันนะคะ ประกันชั้น2บวก เขามีความคุ้มครอง คล้ายๆเหมือนกับประกันชั้นหนึ่งเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเขามีข้อแม้ว่าถ้าจะซ่อมรถเราเนี่ยเราจะต้องมีคู่กรณี รถชนรถเท่านั้นนะคะ ฟังแล้วคิดตามนะคะ เอาละค่ะ มีอยู่อูจะยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังนะคะว่า สมมติว่าเราซื้อประกันชั้น2บวกนะคะ เราขับรถไปชนกำแพงบ้านของคนอื่น ได้รับความเสียหาย ในกรณีแบบนี้ชั้น2บวกประกัน จะคุ้มครองและ รับผิดชอบในความเสียหายของกำแพงบ้านของคู่กรณีเรานะคะ แต่จะไม่คุ้มครองตัวรถของเราโอเคไหมคะ เข้าใจไหมคะ หรือในกรณีที่เราขับรถไปชนหมาที่มีเจ้าของ อย่างหมาพันธุ์น่ารักน่ารักอะค่ะ หมาแมวที่เขาเลี้ยงกันนะคะ ที่มีเจ้าของเกิดไปเหยียบเกิดได้รับความเสียหายหรือตายขึ้นมา แบบนี้บริษัท ประกันชั้น2บวก บริษัทจะรับผิดชอบค่าเสียหายตรงนั้นที่เกิดขึ้นให้กับผู้เอาประกันนะคะ ฟังอย่างนี้แล้วนะคะ ทุกคน เข้าใจเสียใหม่นะคะ ว่าประกันชั้น2บวกก็สามารถเคลมแบบไม่มีคู่กรณีก็ได้นะคะจำเอาไว้นะคะ ไม่ใช่สมมติไม่ใช่บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าต้องเป็นรถชนรถเท่านั้นถึงจะเคลมได้ ทุกคนเข้าใจใหม่นะคะ ว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เราไปทำให้สินทรัพย์ของผู้อื่นเสียหาย รถไปชนให้สินทรัพย์ของบุคคลอื่นเสียหาย บริษัทก็จะคุ้มครอง ทรัพย์สินเราของคู่กรณีของเราให้แต่จะไม่คุ้มครองตัวรถของเราเข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะ